สวัสดีเด้อจ้าเออ Tutaphafan ค่ะ น้องชมพู่กลับบ้านแล้วจ้า แฟนเอ้ยเอาไปไปเอามาเฮอก่อนมันไปเหลือค่ะ สร้างมันโทรมาแล้วเฮอไปเอา ก็ขอบคุณพันหลายๆอันนี้ก็ไปหาหมอสองคืนเนี่ยค่ะเพิ่นไปเอ้ยก็ดีใจมื้อนี้เอ้ยน่ะได้ใช้เพิ่นสินี่นะ อันเห็นอันสร้างเพิ่นว่าอันแฟนเอ้ยบอกว่าเครื่องข้างในเพิ่นบ่ค่อยดีแล้ว เครื่องข้างในเพิ่นอันมันเป็น electric เนาะค่ะเนาะบางทีก็อาจสิได้เปลี่ยนใหม่ค่ะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นซ่อมเฮอเพิ่นเลยขี่ได้อยู่ค่ะ ขี่ได้อยู่แต่ว่าอันบางเทื่อก็อาจสิมีกระตุกกระตักก็ต้องไปเฮอเพิ่นเอ็ดเฮอใหม่เพิ่นบอกก็บ่ติหรอกค่ะ เพราะว่ามันเพิ่นเก่าเพิ่นหลายเป็นเท่าเหลือเป็นสิบๆกว่าปีแล้วเนาะค่ะเนาะมันก็ต้องมีการอันสึกหรอก็อันเสื่อมไปเนาะค่ะเนาะดูแลเพิ่นอย่างดีอยู่แต่ว่าบางครั้งก็ต้องมีการอันเปลี่ยนแปลงเนาะเอ้ยก็เลยอันแต่เอ้ยก็ดีใจคือ Tutaphafan ดีใจ เพราะว่าได้ขี่เพิ่นมื้อนี้หั่นก็ขอบคุณแฟนเอ้ยหลายๆเพิ่นก็อุตส่าห์ไปอันก่อนออกไปเหลือก็เพิ่นก็โออุตส่าห์ไปเอามาเฮอเด้อค่ะเบิ่งเอ้ยน่ะสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งเด้อตั้งกล้องก่อนเจ้าดีใจหลายไปหาอันดอกไม้อันที่มันเป็นสีชมพูมาเสิร์ค่ะต้อนรับเพิ่นกลับบ้านต้อนรับน้องชมพู่กลับบ้าน เอาค่ะใช้ได้มาฟังเสียงอันน้องชมพู่อัน บ่ได้เงินมาหลายมื้อกี่ฮอดเพิ่นเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ เอาค่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีเนาะเอาพอดีเพิ่นมาอัน ไปรษณีย์เพิ่นมาส่งของเพิ่นทาอยู่ของผู้อื่นดอกเอ้ยต้องอันนั้นเพิ่นเจอกันคลิปหน้าค่ะ เบิ่งค่ะเอ้ยถ่ายน้ำหมอกอยู่น่ะมัน หญ้า งามตาดีเนาะค่ะเนาะตอนเช้าๆ อืม
Zo.
Ik heb een brood uh,
Zo, zo.
Ik weet hoe laat wil je weg naar morgen?
Wat zei je?
Ik weet hoe laat wil je weg?
Ja, dat is zo weer. Morgen gaan we video. Morgen ga ik in ieder geval niet. Dan blijf ik hier.
Ja, morgen even dingen doen.
Dingen nog even wat dingen opzoeken.
น้ำหมอกเต็มนึงค่ะ ไปว่านั่นน่ะพาไปนั่งโต๊ะอันข้างนอกมันน้ำหมอกเต็มเลย รอสักหน่อยเนาะเพราะมันยังเช้าอยู่ เอาค่ะ น้ำหมอกเต็มมันต้องได้เซ็ตโต๊ะอันนั้นดู ยังเช้าๆเอาค่ะ เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า